สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กสิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดกับข้าวเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มีสองเมนูได้ มีทอดเนื้อเนาะทอดเนื้อหมูซึ่งคุณตาวิถีไทย เอ่อเอือบไว้เลยนี่นี่นี่เอือบไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันสิทอดเนาะแล้วก็มีอีกเมนูนึงนี่ท่านผู้ชมนี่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  อาหารรสเด็ดของเฮามื้อนี้มีตำถั่วตำถั่วกินกับทอดเนื้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆมื้อนี้ พาท่านผู้ชมมาเฮ็ดกับข้าวกับปลาอืมปลาทิโท เอาตำพริกก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะตำพริกก่อนอืม อย่าตำแหลกหลายมันสิเผ็ดเนาะเอาพอบุบุ วันนี้ก็เอาบักถั่วลงไปบักถั่วลงไป มื้อนี้ตำบักถั่วมื้อนี้ตำบักถั่วกินกับทอดเนื้อ แซ่บๆมื้อนี้พาท่านผู้ชมเฮ็ดกับข้าวเนาะ อืม เนื้อก็ทอดไปนะเนื้อก็ทอดไป โอ้กระเด็นออกนะท่านผู้ชมนะ อ่ากระเด็นออก ตำแบบแซ่บๆบ้านเฮานี่แหละท่านผู้ชมนะอืม ว่าต้องตำแห้งๆนะเห็นว่ามันจัง มันจังสิแรกเดี๋ยวขออนุญาตตำข้างล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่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  เอาขออนุญาตตำข้างล่างคกคกคกเอ๊ะ เอ้ยลึกแล้วนี่ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อืม เอาขออนุญาตตำข้างล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตำบักถั่วต้องตำเล็กๆนะมันจังแซ่บ อืม เฮ็ดไปพร้อมกันเนาะท่านผู้ชม ตำบักถั่วกับตำบักถั่วทอด ทอดเนื้อกับทอดเนื้อ อ่า เนาะบางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ตำบักถั่วอย่าตำแหลกหลายคุณว่ามันอ่ามันสิบ่ได้ย่ำคุณว่า <laughs> แม่นอีหลีได้เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ามันสิบ่ได้ย่ำ เอาเอาพอบุบุไปว่าง่ายๆไป เอาพอบุบุเออ เอาพอแหละท่านผู้ชมไอ้ อืม ตำพอบุบุ ทีนี้เขาก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปนี่ มีมะเขือ มีปลาแดกนะ มีปลาแดก ใส่แซ่บๆปลาแดกอืม ใส่น้ำตาลจักน้อยนะน้ำตาลจักน้อย แซ่บ เนื้อนี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาเนื้อใส่ตรงนี้ อ่า ทอดเนื้อก่อนท่านผู้ชมครับ แซ่บๆนะทอดเนื้อขออนุญาตเอาเนื้อลง เอาลงหม้อก่อน อืมเอามาตำบักถั่วเขาต่อท่านผู้ชม อ่านี่ ใส่เข้าไป ผงนัวผงนัวจักน้อยนะผงนัวจักน้อย อืม นี่ไหนล่ะยังขาดอย่างอีกท่านผู้ชม อืมเบิดแล้วล่ะนะเอามีมะขามเปียกจักน้อย พอแล้วนะมะขามเปียกนี่บ่ต้องใส่หรอกเนาะคุณท่านผู้ชมเนาะ มันสีส้มเอาใส่จักน้อยใส่จักน้อย พอให้ได้มีรสชาติว่าง่ายๆไปอืม พอให้มีรสชาติจักน้อยจักน้อย อ่าใส่ละบาด นี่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  อือ เออในการคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเห็นว่า แซ่บไหมท่านผู้ชมไหม ตำบักถั่วบ้านเฮาเนี่ยมันต้องเห็ดเผ็ดๆอย่างสิแซ่บนะ อ่าเห็ดเผ็ดๆ เดี๋ยวขออนุญาตซิมเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมขออนุญาตซิมเบิ่งเจ้าว่าเข้มขนาดนะบ่จักท่านผู้ชม <laughs> อืม โอเคละอืมโอเคแล้วโอเคแล้ว อืม บกเข้มบกเข้มอืม บกเข้มบกเข้ม อืม แซ่บตำถั่วเลยท่านผู้ชม ตำบักถั่วแซ่บๆนี่ อืม เอาตำบักถั่วตำบักถั่วทอดเนื้อ ตำบักถั่วทอดเนื้อ เพิ่นมา survey เบิ่งมันบอก เออเออเออเอาเอาเอาตามสบายตามสบาย นี่ ตำบักถั่วแซ่บๆมื้อนี้ท่านผู้ชมแล้วก็ทอดเนื้อเนาะอ่าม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 าเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งทอดเนื้อเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าเดี๋ยวสิมาเบิ่งทอดเนื้อเฮาบาดนี้ เก็บขกก่อนล้างขกก่อนเนาะ อืม นี่ทอดเนื้อเฮาอยู่พี่ทอดเนื้อเฮานะ อืมนี่ทอดเนื้อเฮา แซ่บๆเนื้อเฮาก็คักๆสดๆนะเนื้อเฮานี่สดๆ ทอดกับข้าวก็แล้วแหละอันนึงละอย่างนึงละบาดนี้เฮาสิมาเบิ่งทอดเนื้อเฮาบาดนี้ท่านผู้ชม เนื้อหมูกับเนื้อหมูอ่อนๆนะอ่าเนื้อหมูอ่อนๆอืมเอือบเรียบร้อยอืมทอดขลนขลนจักหน่อย ให้มันลงไปทางใต้ว่าง่ายๆไปอืมเอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บนะคุณตาวิถีไทยตำบักถั่วบ้านเฮาเพิ่นว่า เออ นี่ มีหมักแตงสดๆพี่น้องเอ้ยเออหมักแตงสดๆแซ่บๆนะ หมักแตงกินกับทอดเนื้อ
ปากว่างไหมหรือว่าชิมกับข้าวอยู่
ได้ได้ได้
ไอ้ไอ้สีดำนะคือซื้อมากี่บาท
อะไรคะ
สนิทจานจานดำจานดำ
โอ้โหจำได้ ไม่แพงหรอก เป็นได้ไดท่านผู้ชมเนื้อเฮาสุกแล้วบ่เนื้อได้ได กรอบกรอบเนาะท่านผู้ชมเนาะปาทิโทอันที่มันไม่ไหม้อันนี้มันเป็นน้ำตาลได้ท่านผู้ชมไหมเออมันเป็นสีน้ำตาลนะ เออมันไหม้น้ำตาลแต่เนื้อนี่ถามว่าสุกหรือยังสุกแล้วเห็นไหมนี่สุกแล้ว เดี๋ยวก็คงจะเอาขึ้นแล้วล่ะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวก็คงเอาขึ้นแล้วล่ะ อ่านี่คงเอาขึ้นแล้วล่ะ อย่าทอดให้กรอบนักเพราะว่าถ้ากรอบนี่มันสิแข็งเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ามันสิแข็งโอเค เออเดี๋ยวคุณตาวิถีไทย เอาทำทีใส่จานก่อนคุณว่าเออทำทีใส่จานให้หน่อย มันจะได้ดูน่ารับประทานอืม ใส่จานอันนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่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 ใส่จานพลาสติกแข็งๆแน่ นี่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  เวลาที่เอาขึ้นจากอันนี้ก็ให้มันสะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำมันหน่อยอ่า คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มันสิออกเค็มๆหวานๆเนื้อนี่เนาะ กินนี่โอ้ยเออเลียฮอตมือว่าง่ายๆไป อ่าเลียฮอตมือว่าง่ายๆเออคุณตาวิถีไทย อืม อืมเอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บคุณตาวิถีไทยเอ้ยว่าซั่น อ่าสีสันเป็นตาแซ่บแท้ อ่าเนื้อทอดตำบักถั่ว มีมักแตงเป็นเครื่องเคียงอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม มื้อนี้เมนูแบบบ้านๆเฮาแต่บ้านๆที่มีความน่าอร่อยได้ท่านผู้ชมไหมนี่ นี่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  เออแซ่บๆมื้อนี้ท่านผู้ชม ป้าที่โทคุณตาวิถีไทยนี่ นี่ตำบักถั่ว เอ้าเห็นแล้วก็น้ำลายสอ ตำบักถั่วแล้วก็ทอดทอดเนื้อเนาะท่านผู้ชมเนาะสองเมนูนี่ อ่าคุณตาวิถีไทย มื้อนี้คือรสเด็ดแท้คุณว่าเออนี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ อ่า ตำมักถั่วกับทอดเนื้อแซ่บๆท่านผู้ชมอาหารรสเด็ด เย็นนี้ครับท่านผู้ชม